สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับวิสาหกิจชุมชน ผู้ปลูกพืชสมุนไพรอินทรีย์จังหวัดมหาสารคาม เมืองแห่งสมุนไพรกันค่ะ เราคือวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกและแปรรูปสมุนไพรและผลิตทางการเกษตรหนองยะม้า หรือยามาเฮิร์บ ตั้งอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม หมู่ ยี่สิบ ตำบลหนองเหล็ก อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ กลุ่มยามาเฮิร์บได้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จดทะเบียนจัดตั้งเป็นกลุ่มแปรรูปสมุนไพรหนองยะม้า ณ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหล็ก เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการสนับสนุนส่งเสริมจากอบต.หนองเหล็ก และสำนักงานเกษตรอำเภอโกสุมพิสัย ปัจจุบันมีสมาชิก สิบหก ครัวเรือนจาก ห้า หมู่บ้าน มีพื้นที่รวมกันประมาณ สองร้อย ไร่ กลุ่มของเราปลูกพืชผักอินทรีย์ภายใต้การกำกับดูแลของ สวพมหาสารคาม กรมวิชาการเกษตร จนปัจจุบันได้รับการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ Organic Thailand แล้วค่ะ นอกจากนี้ยังได้รับการอบรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีจากหน่วยงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยนะคะ ที่ผ่านมาได้รับการส่งเสริมด้านมาตรฐานสินค้า และแหล่งผลิตอาหารจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตร และอาหารแห่งชาติ หรือ มกอช ค่ะ กลุ่มของเรามีสินค้าเกษตรแปรรูปได้รับการรับรองอย.เช่น ชาสมุนไพร พริกป่น และข้าวคั่ว และมีโรงงานแปรรูปที่ผ่านการรับรองมาตรฐานเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากติดตามและให้กำลังใจพวกเราได้ที่ Facebook ยามาเฮิร์บ พืชผักสมุนไพร และ Facebook ชุมชนเกษตรปลอดภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ